การตลาดที่ปูสอนต่างจากที่อื่นยังไง อ่า คือการตลาดที่ปูจะสอนเนี่ยครับหลังจากนี้ก็คือจะสอนแบบจับมือทำเลยคลิกกันไปทีละปุ่มทีละปุ่มทีละปุ่ม อ่าจะเล่าที่มาว่าทำไมต้องกดตรงนี้ทำไมต้องทำแบบนี้นะครับจะไม่ได้แบบเออทฤษฎีแล้วก็หายไปทฤษฎีสอนสอนแล้วก็หายไปแล้วทำยังไงล่ะจะเข้ายังไงจะกดแอปยังไงจะเข้าเว็บไซต์ไหนจะต้องพิมพ์ยังไงล็อกอินยังไง อ่าจะสอนถึงขั้นแบบตรงนั้นเลยจับมือทำเลย เพราะว่าเห็นที่อื่นแล้วเนี่ยนะครับก็สอนแล้วก็หายสอนทฤษฎีแล้วก็หายไม่ได้มาลงมือปฏิบัติทำจริงๆ อ่า นะฮะสิ่งที่แตกต่างนะครับช่องนี้ อ่าคือช่องเนี้ย เกิดจากการที่ว่ามีคน จะมาให้ผมทำการตลาดออนไลน์ให้แต่ว่าผมไม่มีเวลาทำ ก็เลยจะมาสอน ทำตามๆไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคแล้วฟรีด้วยไม่ต้องไปเสียเงิน ไม่ต้องไปเสียเงินจ้าง เอเจนซี่ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างคนทำเว็บไซต์ไม่ต้องเลยนะครับ ผมจะสอนให้ฟรีๆนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรด้วยนะครับผม หรือว่าเลี้ยงกาแฟเลี้ยงอะไรสักมื้อสองมื้อก็โอเคแล้วล่ะครับ ก็ความรู้มันอยู่ในตัวผมอะเนาะก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้ อ่า ได้มีความรู้เหมือนที่ผมมีอยู่นะครับซึ่งผมมีอยู่ก็เก็บไว้ก็ไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดเก็บไว้อยู่คนเดียวเนาะก็อยากจะให้คนอื่นได้รู้เหมือนที่ผมรู้ด้วย นะครับ